ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนค่ะ
อืม อันนี้หลายคนอาจจะเคยเจอ ไหนลองขยายความกันสิครับข้อ
ถูกต้อง
สอง เป็นยังไงเอ่ย?
นะคะ เมื่อเราคบกับเขาไปแล้วเนี่ยนะคะ เขาไม่ เขาไม่เปิดตัวเราค่ะ
อา
อืม เขาไม่ชัดเจนค่ะว่า เราอะจะ จะเป็นอะไร จะเป็นใครในชีวิตเขา
อ
เป็นืเพื่อนเหรอ
ม
เป็นเพื่อนก็ไม่ใช่ เป็นแฟนก็ไม่เชิง กลับไม่ได้ไปไม่ถึง
อือฮึ อืม
นะคะ ไม่แนะนำกับคนอื่นค่ะว่าเราเนี่ยเป็นใคร เป็นคนพิเศษนะคะ ที่สำคัญคือคบกันมาหลาย ๆ ปีแล้วอะ ไม่รู้จักพ่อแม่เขาเลย ไม่ ไม่รู้จักครอบครัวเขาเลย ไม่เคยพาเราไปแนะนำเลย
อื
นะคะ
ม
ซึ่งความไม่ชัดเจนนี้เองค่ะ คิดไปก่อนเลยนะคะว่า เขาอาจจะมีคนอื่นหรือเปล่า
อืม
อืม นะคะ มีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่า
อืม
เขามีคนอื่นหรือไม่ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเขายังไม่แน่ใจใน ในการคบกันกับเราอะ
อืม
อืม
ครับ อา ก็อยู่ที่ช่วงเวลานะ ถ้าสมมุติว่าคบกันเป็นปีแล้ว ยังไม่มีความชัดเจนอะไรเนี่ย อันนี้ก็ ก็น่า น่าเป็นห่วง บางทีเขาอาจจะอ้างว่า เขายัง ยังรู้สึกเจ็บปวดผิดหวังกับรักเก่านะ เขาก็เลยไม่อยากจะเปิดตัวเรา อะไรเงี้ย แต่ก็ให้ระวังนะครับ ส่วนใหญ่ร้อยละแปดสิบเนี่ยจะเป็นข้ออ้างที่ผู้ชายพยายามจะเอาเปรียบผู้หญิง โดยใช้ โดยอ้างความเจ็บปวดจากรักครั้งก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่มีความชัดเจนเนี่ย คุณยังมีทางเลือกนะ อย่าเพิ่งรีบไปรักเขาหัวปักหัวปำนะครับ อา